ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้ วิ่งรูดศูนย์กับหก ฟันศูนย์ เจาะศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หกสาม หกสี่ หกแปด ตัวเน้นศูนย์สอง ชุดสามตัว ห้าศูนย์สอง และเจ็ดหกศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ